เล่นแบบของเก่ง
ชนะ
ถ้าแพ้ถือว่าแบบเราฝึกฝีมือแล้วกัน
แต่ยังไงก็
อยู่มันอยู่
ไอ้ยาเขาแรก
ผมครับผมขอเปิดคนแรก
ขอตาคนแรกแล้วกันนะเฮ้ยเหมือนมันมาแล้วอ่ะถึงอะไร
ใช้ลูกซองมา
เออ
วาง
มันมาเลยอ่ะ
ทางมันมีคนเดียวนะอ๋อมันมีประหาร
ตรงกลางโลกมันอยู่บนฐานดีอ่ะ มันพันกระจก
อ้าวเฮ้ยมันมาหลายอย่างแล้วไอ้มีตายแล้ว เดี๋ยวกูดักรอตอนนี้ อุ้ยไอ้เหี้ยจะตาย
ไป
โอ้
รอเดียว มันก็ตัวนึงก็ต้องหน่อยไม่มีนะ
เดี๋ยวก็
เราน่าจะอยู่ฐานเรา
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เรื่อง ไม่โดนหัวเฉย
วันนี้เอา
แต่ลูกซองไปแล้วมันยิงนัดเดียวมันตายเลย บางทียิงสองนัดมันตาย
แรงเกียร์มานั่งควันในตรงนี้ กลัวโดนดักเฮ้ยแน่เฮ้ย ทางนี้ไม่ดักอยู่
ระวังหลังด้วยนะ
ดีมาเชื่อมา ทางไอเจนเนี่ยบางทีไม่โดดลงมาแล้วเข้าทางกลางไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่รู้ว่าให้
มันอยู่ในเนี่ยเอมันเรียกว่าเอหรือบีกัน
เอ
เอ
บริการไม่มีครับ
ไหนอะจะไม่ตายเหรอ
ยัง
มีหาจะได้แล้ว
บุกแม่งเลยบุกแม่งเลย
มาอยู่ข้างบนนะ
วางเลยวางเลย
มาเยอะไหม มาอยู่ข้างบนห้องอ่ะระวังโดนยิง
เฮ้ยสัตว์เฮ้ยไหน
หลังโอ้ย
เฮ้ย
ตายเลย
ไม่ได้พี่
โอ้โห เฮ้ยตัวเดียว
โอ้บ้านเลยตัว
นี่ไง แม่อยู่ข้างบน
เฮ้ย
ขอจริง
เทวดาบาลีซอง
Bomb defused.
เฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นสไนดูบ้างดีกว่า
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะมา
Mission failed.
ตาหน้าเราเล่นสไน
Okay, let's go.
ไอเอ็นเจน ถูกเลยนะวะ เดี๋ยวก็ตายคนแรก
เฮ้ยสองตัวอุ้ยโดนเนียโดนเนีย
เฮ้ย
ที่ฐานนะ
เออที่ฐาน
แป๊บนึงเอาขึ้นไปเคลียร์หน่อย
เดี๋ยวระวังแต่ผมลงไปจะ
ไปโดน
ในห้องนั่นแหละโอ้โห ซ้าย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 ไม่ใช่ซ้ายรถถังแก
อุ้ย
โดนหม้อ
อุ้ย
เหลือสองตายแล้วแค่มันอยู่ในห้องนั้นนะไม่ใช่ห้องนี้นะ
ได้หลังมาก็ได้
ไม่น่าจะมีเห็นอ่อนแอไอ้ยิงดาวมา เมื่อกี้ไปกลางมันโดนยิง
เราจะมาดูร่างกายมันดีไหม
มีเจอบาร์มีเจอบาร์
โอ้โหอาร์คแรงชิบหาย
เหลือเส้นนะ
มันเจอเลยสอง
เหลือสอง
เจอสองกู้โลก ไปเลยไปเลย
วัวโดนยิงหัวแตกเนี่ย
กลัวโดนยิงตัวตาย
กันที่ตายเลย
เฮ้ยดูเยี่ยมมากพี่
ฆ่าไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวจะฆ่าได้
เออโดนได้
ไอ้เจ้าเรื่องโหด
Okay, let's go.
มาเจอกันไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว support สตังค์ดีกว่า
อยู่ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยตัวละบอล
เอาวันนี้อยู่เอาวันนี้มาลาทางนี้วะ
โอ้ยลูกกระสุนหมดเลย
เฮ้ยแถว
โอ้โหตาย
ตรงนี้ของเรา เอาวันเดิมแล้ว
เอว
Bomb has been planted.
เฮ้ยเอ แต่เฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้วมัน
รอเลยฮะไม่เป็นตรงนี้ก็ห้องแล้ว อ้าวคนใดทำอะไร
ตายแล้ว
หายขึ้นตรงนี้เลย
ลูกหมดลูกหมด
อ๋อ
สับมันเลยไป
นี่ยังไม่ยิงโคตรแรงไอ้
อ้าว
เฮ้ยมันมาจากทางห้องไม้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยหลบหลบหลบเชื่อเขาหลบหลบหลบไปหลบไปสี่วิแล้ว ถ้ามันไม่มีกู้เร็วนะ
ด้วย
Bomb
เรื่องดีนะสวย
ร้านนี้ใช้อาร์คอะไรแปลกๆมีใครโดน
Success. All right, let's move out.
รู้ว่าเขาใช้ตาเลยไม่ค่อย
อ้าวเลยตัดอะไรเดียว
มาก็เลยรักอยู่
โตขึ้นเอตาย มาเลยจ้า เฮ้ยนี่เลยแล้วตายไปตาย น่าจะอยู่เอสองตัว
ทำไมเถอะ ไปแล้ว
รอห้องไม้นี่
Bomb has been planted.
ล้าง
ไม่โดนเนี่ย
เฮ้ยจะยิงหนังมันไม่ตายแล้ว
ไอ้ลงมาสามตัว รอห้องไม้ขึ้นนะเหลือสองตัว
เฮ้ยเหมือนมันจะอ้อมเลย แต่ทำให้แต่ทำห้องไว้ให้
ทางยาวทางยาว
โอ้ย เฮ้ยปาระเบิดตี
เฮ้ยสองตัวสองตัวอ้าว เจอสี่ตัว
โอ้โห
กรุงเทพวะ อุ้ยตายสี่ตัวแม่งเก็บสี่ตัว
All right, let's move out.
เฮ้ยต่อไปเอากระดาษเลย อะไรได้ไม่ได้ได้
มีข่าว
มีข่าว รู้ไหมรู้จะขนาดหรือเปล่า แต่จะเอามีของมาไล่สอยอ่ะ เฮ้ย
เอาชื่อมาเลยรถ มีความไว
เฮ้ยอะไรนะ
Bomb has been planted.
วางไหนเอ
เลยทำออกมาเลยอยู่ข้างบนตัว ไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีเดี๋ยวขึ้นไปดูหลังให้
อ๋อ
อ้าวแต่เลย
หาไม่เจอ
ว่ายิงได้หนึ่งตัวแล้ว
All right, let's move out.
เฮ้ยในห้องมีตัวนึงห้องมีตัวนึง ปลาเหล่ด้วย
เฮ้ยไงบุกเลยแล้ว
เราเรียกมันจะวางเลย
เดี๋ยวไม่โผล่เลย มีเสียงฟังจะจบอยู่เลย
แตกเลยรัวเลย แม่งรอบินเข้าไปแล้วพอมันไม่โดนยิงอยู่ไม่เข้าไปตายสองตัวเฉยเลย
อะไรมันจะเก็บด่านยังไงเนี่ย
โอ้จะเก่งก็ตอนนี้ไม่เก่งเลย
ไอ้ยังมันมีน้องมันเป็นยังไง
บักวิว
อ๋อมัน
นี่ รักยูตัวไหนแน่นอน หลักเขา
เอา ไปเลย
หลักเขาเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ เด็กอ่ะ
เปิดชี้แจงดีไหมวะ ได้ ลองมีจ่ายแล้วมาลองดู
มันยังได้
เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วไม่เคยไป เรื่องมนุษย์สินค้าไปเรียนมานานได้อยากเล่น
เรื่องสินค้าเหรอ
อยากเล่น
เดินดีๆเสียงทางที่ทางแป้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 ง
แต่นี้ไม่ค่อยมีคนเล่นใช่ไหม
ไม่ค่อยมีคนเขาเล่นได้
ไอ้แสนนี่แบบนี้โคตรโหดเลยไอ้แสน
แบบมันแคบมั้ง
อยู่ที่หนึ่ง
แล้วเดินนี่มันได้ยินเสียงทั่วมันก็เลย
มันเสียงมันเป้ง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 
เดินไหนก็ได้ยินเสียง
แล้วเขาก็ฉีกกันเนาะ
เวลายิงอะไร
อะไรยิงอะไร
อ้าวมันออก
เดี๋ยวอะไรที่
มันก็ออก
อะไรแล้ว ไหนล่ะ
อ๋อมันจะไปเล่นกับ
โอ้ย
แนว ไม่ใครจะมาแทน
เดี๋ยวไป
มันก็ยังไม่ออก